ครบรอบ1ทศวรรษสำหรับรางวัลอันทรงเกียรติ กินรีทองมหาชนครั้งที่ 10 ประจำปี 2518 รางวัลที่มอบให้แก่บุคคลที่มีคุณธรรม จริยธรรม และเป็นแบบอย่างที่ดีในสังคม และขอแสดงความยินดีกับเด็กหญิงวิณัชชาสุปราณี หรือน้องอุ๊งอิ้ง ที่สามารถคว้ารางวัลในสาขาเยาวชนต้นแบบนักแสดงดีเด่นไปครอง ซึ่งพิธีมอบรางวัลจัดขึ้นโดยองค์กรส่งเสริมการศึกษาและวัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ร่วมกับชมรมปันน้ำใจอุ่นไอรัก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิณิชาสุขปานี ชื่อเล่นว่าน้องอุ๊งอิ้งค่ะ มีผลงานเล่นซีรีส์คุณธรรมกับเป็นพิธีกรค่ะ รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ มีการพัฒนาตัวเองโดยการถ้าผู้กำกับบอกว่าเราไม่ดีตรงไหน เราควรพัฒนาสิ่งนั้นค่ะ ก็รอติดตามนะคะ ติดตามได้ใน TikTok ชื่อว่าอิงวิณิชาค่ะ แล้วก็ IG ชื่อว่าอิงวิณิชาเหมือนกันค่ะ
เมตานิวครบสดทุกข่าว